สวัสดีค่ะ คลิปนี้สิพาเฮ็ดดอกดาวล้อมเดือนเนาะค่ะ นี่เนาะ เป็นแบบนี้เนาะค่ะ นี่ สวยๆ แบบนี้เนาะค่ะ ไปเตรียมอุปกรณ์กันเลยค่ะ อุปกรณ์ก็มี นี่เนาะค่ะ เกสรบัว นี่เนาะค่ะ เกสรบัวหนึ่งลูก แล้วก็ริบบิ้นกากเพชร ความยาว 30 เซน อยู่ที่ 8 เซนเนาะค่ะ ริบบิ้นเบอร์ 2 ยาว 30 เซน 8 เซนเนาะค่ะ เอามาสอดเข้าด้านนี้เนาะค่ะ แบบนี้เนาะ นี่ สอดเข้าด้านนี้ หันกากเพชรออกข้างนอกเนาะค่ะ ไปค่ะ มาเริ่มกันเลยค่ะ หลังจากเราสอดเข้าแล้วเนาะค่ะ ทั้ง 8 เส้นแล้วเนาะ สอดเข้า ต่อไปกะเฮ็ดกลีบบัวเลยเนาะค่ะ กลีบบัว พับเข้าไปเลยค่ะ กลีบบัวพับเข้าไปแบบนี้เนาะค่ะ แบบนี้ แบบนี้เนาะค่ะ แล้วก็หงายสอดแบบนี้เนาะค่ะ นี่ กลีบบัวหงายสอดแบบนี้เนาะค่ะ เฮ็ดตั้ง 8 เส้นเลยเด้อค่ะ แบบนี้เนาะค่ะ พลิกกลับไปข้างใน แบบนี้ แล้วก็พลิกไปด้านหลังเนาะค่ะ สอดเข้าตรงนี้เนาะค่ะ นี่ สอดแบบนี้เนาะค่ะ หงายไปแบบนี้ สอดทั้ง 8 เส้นเลยนะคะ พลิกเข้าข้างใน นี่ แล้วก็พลิกไปด้านหลัง สอด พลิกเข้าข้างใน แบบนี้เนาะค่ะ เฮ็ดง่ายๆ เนาะค่ะ ริบบิ้นก็บ่ได้ใส่หลายเนาะ แค่ 30 เซนพอ เส้นสุดท้ายนี่เนาะค่ะ สอดตรงนี้ นะคะ หน้าตาสิเป็นจั่งซี้เนาะค่ะ หลังจากสอดครบแล้วเนาะ ต่อไป ตะแคงมาแบบนี้เนาะค่ะ จับเส้นใดก่อนก็ได้เนาะค่ะ พลิกขึ้นไปแบบนี้เนาะ พลิกขึ้นไปแบบนี้ แล้วทีนี้ก็โค้งลงมาแบบนี้เนาะค่ะ นี่โค้งลงมาแบบนี้ ข้ามเส้นหนึ่งเนาะค่ะ เพื่อที่จะมาสอดตรงนี้เนาะค่ะ นี่ ข้ามมาเส้นหนึ่งมาสอดตรงนี้เนาะค่ะ ออกตรงนี้ จะได้ลักษณะแบบนี้เนาะค่ะ นี่ได้ลักษณะแบบนี้ เส้นต่อไปก็เฮ็ดคือกันเนาะค่ะ จับบิดขึ้นมา แล้วก็บิดขวบลงมาแบบนี้เนาะค่ะ สอดข้ามเส้นหนึ่งเนาะค่ะ แบบนี้ เส้นสุดท้ายเนาะค่ะ เส้นสุดท้าย หลังจากเราพลิกขึ้นมาแล้ว เราสิสอดด้านในนี่เนาะค่ะ สอดตรงนี้เนาะ นี่ สอดตรงข้างในนี่เนาะค่ะ นี่ นี่ แบบนี้เนาะค่ะ นี่คือเส้นสุดท้ายเนาะ เส้นที่ 8 นี่เนาะค่ะ ได้หน้าตาแบบนี้เนาะค่ะ นี่แบบนี้เนาะ จากนั้น สอดกลับเนาะค่ะ นี่เนาะ สอดกลับ จับเส้นใดก่อนก็ได้เนาะค่ะ สอดกลับพลิกลงข้างล่างเด้อค่ะ บ่ได้พลิกขึ้นข้างบนเนาะ สอดกลับแบบนี้เนาะค่ะ นี่ สอดกลับ แบบนี้เนาะค่ะ นี่ สอดทั้งแปดเส้นเลยเด้อค่ะ นี่เนาะ นี่เนาะค่ะ ครบแปดเส้นแล้วก็สิประมาณนี้เนาะค่ะ ต่อไปกลีบสุดท้ายเนาะค่ะ พลิกขึ้นมาแบบนี้เนาะค่ะ พลิกขึ้นมาแบบนี้ จับเส้นใดก่อนก็ได้เด้อค่ะ นี่เนาะ เฮาเฮ็ดข้ามเส้นหนึ่งเนาะค่ะ นี่ จับบิดแบบนี้เนาะค่ะ นี่ ข้ามเส้นหนึ่ง บิดมาแบบนี้เนาะ แล้วก็บิดไปด้านหลังอีกแบบนี้เนาะค่ะ นี่ บิดกลับไปด้านหลังแบบนี้ เพื่อที่สิมาสอดลงตรงนี้เนาะค่ะ นี่ สอดลงเส้นที่สองนี่ มาออก <coughs> ออกตรงนี้เนาะค่ะ จะได้ประมาณนี้เนาะค่ะ เบิ่งใหม่อีกค่ะ บิดไปด้าน บิดแบบนี้เนาะค่ะ บิดมาแบบนี้ แล้วก็บิดกลับหลังแบบนี้เนาะค่ะ เพื่อที่สิสอดช่องนี้เนาะค่ะ นี่ ข้ามเส้นหนึ่งเด้อค่ะ เส้นต่อไป ได้แบบนี้เนาะค่ะ เฮ็ดไปทั้ง8เส้นเลยเด้อค่ะ ได้ประมาณนี้เนาะค่ะ จัดกีบเนาะค่ะ กีบได้ที่บ่พอดีก็จัดใหม่เนาะค่ะ แต่ว่าเหลียวเบิ่งแล้วก็คือโอเคแล้วเนาะค่ะ แบบนี้เนาะ จากนั้นด้านหลังที่เหลือเนาะค่ะ ตัดเหลือไว้ประมาณ3เส้นเนาะค่ะ นี่ เพื่อที่สิสอดเก็บเลยเด้อค่ะ สอดเก็บขึ้นด้านบนเด้อค่ะ แบบนี้เนาะ พับขึ้นด้านบน เรียบร้อยค่ะสำหรับดาวล้อมเดือนเนาะค่ะนี่ แบบนี้เนาะค่ะ สวยงามนี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็เอาประดับมาใส่เนาะค่ะสำหรับคลิปนี้พอแค่นี้เนาะค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ